สวัสดีครับนี่คือรายการ Konoha kung castgam ฮะ อยู่กับผมโคโนฮะมิสกะ และคนนี้ก็คุณคาโตะเหมือนเดิมนะผม เย้ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เหมือนเดิมฮะ
เย้ตอนนี้ตอนที่เท่าไหร่วะ
วันนี้เราจะไปสร้างบ้านกันไปกลับ <laughs> โบโคตรง่ายไปกลับ
ตอนที่สาม สามกับ ถึงมัน
H O M E นะฮะเนี่ยหาว่าเราโกงคือเราเล่นเซิร์ฟว่าผมมันไอ้นี่ได้ไม่ต้องคิดมาก คุณอยู่ไหนอะมาบ้านยัง
อืมมาแล้ว
ไหนวะ เอาเจอแล้ว
เดี๋ยวเผาเหล็กต่อ
ผมขอเอาของมาเก็บก่อน
เหล็กไหม
แร่เอ้ยคุณฮะแร่แร่ใส่กล่องนี้นะ ผมขอเอาของที่มันไม่ใช่แร่เอาก่อน
อ่าแล้วผมเผา เป็นดีต่อ เผาเหล็กต่อ
นี่เก็บ เฮ้ย ทองหาย อ๋อ อยู่นี่นี่หว่า โทษฮะโทษฮะที่ไวๆฮะโทษครับโทษ
มีอาหารที่ไหนเนี่ย
คุณเพชรในกล่องนี้ดิ นี่เก็บเพชรไว้ อันน่ะแล้วไปฮะ เก็บรัวๆฮะ เฮ้ยถ่านถ่านถ่านกล่องนี้ถ่าน จึบ หาว่าเราโกงอะไรนะฮะผมเฮ้ย
คุณขอทานเลย
อย่าตี
คุณขอทานขอทานเลยผม
เฮ้ย คุณ คุณเอาถังน้ำให้ผมมา คุณเอาถังน้ำให้ผม
เดี๋ยวผมไปทำไม้ ทำไม้ซื้อที่เดี๋ยว
ผมทำน้ำ infinity แป๊บนึง คุณอย่าเพิ่งวาง ผมต้องทำน้ำ infinity ก่อน
ไม่ได้
วางแป๊บนึงสี่ช่อง
ผมจะทำ
หนึ่ง สอง คุณอย่าเพิ่งวางนะแป๊บนึง วาง วางช่องนี้ฮะ ที่ผมยืนอยู่น่ะ วางช่องนี้ ไอ้น่ะ ช่องน่ะ
นะ
ช่องน่ะ
โอ้มันเป็นโลกที่แบบโอ้
ที่ผมกระโดดน่ะ
อ่าลบเลย
นี่มีคนรู้ อ่า เขารู้ครับผม แล้วน้ำวัวมาทำอะไรฮะ <laughs> นี่ฮะ
เรื่อง
เราก็ เอาไงดีอะ เอาไงดีอะ
มันน้ำไม่ยาวกี่ช่องนะผมแต่
อย่างนี้ครับผม คุณโยนน้ำให้ผมหน่อยดิ คือกูบินไม่ได้ฮะ
เลย
โยนน้ำมา โยนมามาผมโยนน้ำไปฮะ ทางน้ำมาเลยนี่ <laughs>
เอา
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
อาจจะไม่สองถาม
ว้าย
เรื่อง มันช่วยคุณโน้ตนะ อ่าได้น้ำกินนาทีละ
ขึ้นไม่ได้ อืออุ้ยโทษ
เอ้าใครต่อยวะ
โทษโทษฮะโทษฮะ
ตกใจหมดเลยมันงานไปเลย
นี่ฮะเราจะดูคุณเป็นวางน้ำมันนะฮะ นี่ฮะ คุณเสร็จแล้วฮะ คุณจะไปวางน้ำอีกรอบอะ คุณวางดินดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมสั่งมันไม่คือ
ผมมีดินอยู่ จืบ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  นี่ฮะเราก็มีแล้วครับผมเอาอันนี้ก่อนจอบเฮ้ย
เอาไป
คุณโยนให้ผมทำไมล่ะ คุณโยนไม่เคยจะปรึกษา จะโยนก็โยน <laughs>
เป็นโหดเนาะ
นะฮะเราจะไปทำฟาร์มไปด้วยกันนะฮะเราจะไปต่อแต่งพี่เราจะไป
อ๋อ นอ
เติมบ้านกันนะฮะ ผมมีแครอทอยู่อันนึงอ่ะ เฮ้ยคุณฮะเอาแบ่งเป็นโซนๆดีกว่าฮะ
หมดละ เออ
อ่าเอาโซนเนี่ยเป็นข้าวฮะตั้งแต่ตรงนี้ลงไปสามอันอะ ตรงเนี้ยอันนี้โซนข้าว อันนี้ก็เป็นมันอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็พวกฟักทองพวกอะไรอย่างงี้ คุณเข้าใจไหมนะ
เข้าใจ
<laughs> ทำหน้าเหมือนไม่เข้าใจ นี่แครอท อันนึง นี่
ตรงตรงไหนโซนไหนโซนไหนโซนไหน
อันนี้ข้าวโซนนี้โซนข้าว
เนี้ย
เออ
อยู่ตรงเนี้ยเรียงมาเลย
อ่า แถวตั้งแถวอ่ะ เอออย่างนั้นแหละ
อ๋อ
คุณไม่เอาข้าวผมมาแล้วใช่ไหม
ใช่
เอามาหมดแล้วใช่ไหม
ผมได้แล้วด้วยเนี่ย หมดละ
ผมเอาถ่านเอา ไปเผาก่อนเอาเหล็กกับไอ้นี่เผาก่อน เอาแล้วถ่านผมหายไปไหนอ่ะ
ผมเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ย เออผมเอานั่งไปเผาเลย
เหล็กไป
เฮ้ยหนึ่งนี่ของผม
โอเคฮะ
นี่ทองอ่ะทองผสมมาของผมนะทอง
เออมันไว้กล่องเดียวกันไปเลยคุณของส่วนรวม
มันวของผม
อย่าไปคิดมาก ผมไปเอาข้าวแป๊บนึงฮะ ในการหาข้าวฮะง่ายๆฮะทุบหญ้าแม่ง <laughs> เหมือนเอ้ยหญ้าหญ้าคนละหญ้าอันนี้คือหญ้าหญ้าพันธุ์พืชนะฮะไม่ใช่หญ้า
แต่เป็นของเรานะ
เทียบ ไม่ใช่ผัวยา
เป็นลูกยา
เอ้ยยาเมียยา
เหลือยา
เฮ้ย ธนูยิงไม่ได้ไอชิบหายแล้ว <laughs>
ไม่มีเซ็นเซอร์เลยนะ
บุ้ม ไอ้ชอ สับหัวเลยเนี่ย เฮ้ยธนูผมหายลูกธนูผมหายต้องมีลูกธนูด้วยนี่หว่ายิงได้เออเออผมลืมอีอี
ผมว่าผมจะใส่คลิปเอ่
อีอีกับ
อ ใส่ดักเนส เกมพาวเวอร์
เอาบอกฮะถ่ายผมไหมล่ะ
พอดีก็ผมจะจะผ่านแหละไอ้ผมไอ้คุณมาพาผมเลย
เอา part นี้จบก่อนเราเดี๋ยวไปถ่ายดักกันไหนกัน <laughs> ปรึกษาแบบนี้นะฮะกลางคลิปนี่แหละ
ไอ้ตอนนี้ผมแฮปปี้
คุณคุณมี channel ใช่ไหมน่ะนะครับแน่จริงว่ามีแล้ว ไม่แน่ใจว่ามีแล้วไม่ใช่แน่จริง
มีมั้ง ลืม
งั้นไม่ผมหา channel คุณไม่เจอวะ
แต่ของผมมีนะผมถ่ายแล้วคลิปนึง ผมไม่มีโปรแกรมถ่าย
ไม่มีโปรแกรมมาหาโหลดสิไม่โหลดก็ซื้ออะคุณ
มี ผมมีเลย
อุ้ย แค่นั้นแหละจบแล้วส่วนข้าว เออใช่เอ้าปิดอันหน้าอีกเออ
ผมมี
เอาเอา
คุณแม่ เนี่ยผมมีโปรแกรมเดี๋ยวส่งให้ดูหน่อย
เวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินนะฮะนี่ปลาไปหกนาทีแล้วนะ
เนี่ยผมอะเนี่ยโปรแกรมผม เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวส่งให้ เหมือนของคุณเอ๊ะน่าจะใช่ โปรแกรมเนี่ยไม่ชัดเลย
เฮ้ย เอ้ยแมวที่ไหนน่ะไป แมวที่ไหนมาเข้าบ้านวะ
ผมว่าเลย
ไม่ใช่แมวผมแมวผมสีดำมาตัวใหญ่กว่านี้มันตัวนิดเดียวเอง มันจับมาเลี้ยงแม่ง
นี่ใช่ไหม เนี่ยใช่ไหมเป็นโปรแกรมเนี่ย เนี่ยโปรแกรมเนี่ยชัวร์
นี่ฮะก็คือการทัก แบบ action นี่คุณคุณถ่าย action นี่หว่า ไม่ใช่โปรแกรมเดียวกับผมผมมัน
อ้าว
อะไรวะ แบ็คแคม แบ็คแคม
ผมก็ถ่ายได้ไม่อยากถ่าย
อืม เราทำอะไรกันนี้เดินวนหลายรอบอะทำอะไรดีวะ ทำหลังคาหลังคา
เออว่ะ
หลังคาหลังคา
ผมพาคุณ
แม่งเหลืออีกสองนาทีนะ <laughs> หลังคาแล้ว
ผม เป็นหลังคา
ขาดไปนิดเดียวอย่าไปคิดมากอีอีอ้าว มีไม้อ่ะอุ้ยโทษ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  โทษนะเอาโทษโทษโทษ อ่า คุณมีนี่ไหมไม้อ่ะ คุณก็ออกไหมล่ะ ทำเป็นห้องใต้หลังคา เอออุ้ย อุ้ยโอ้ย เอาโยนลงอ่ะ เอาปวดขี้เลย นึงนะ หนึ่งสองสอง มันต้องขาดวะเออ เอ้ยคนหมดเวลาแล้ว แต่ค่อยถ่ายไปต่อไปนะมาอยู่หน้าบ้าน ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะผมเดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่นะฮะ บ๊ายบาย เย้ subscribe ด้วยนะ